สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ BCU News on ที วี ตรงถึงครู รู้ถึงผู้ปกครอง สนองการเรียนรู้ถึงศิษย์ รายการข่าวสารการศึกษาของสถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการโรงเรียนบ้านชะอวด กับผม อั๋น เด็กชายธนดล นนครครับ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ สำหรับรายการ BCU News on ที วี เป็นอีกหนึ่งสื่อกลางที่จะส่งข่าวสารทางการศึกษาและความเคลื่อนไหวทางการศึกษาแก่ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านชะอวดครับ เริ่มต้นช่วงแรกของรายการครับ รอบรั้วบอ รอบรั้วปอข่าวแรกครับ ผู้บริหารและคณะครูชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้บริหารคณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เยี่ยมบ้านนักเรียน บ้านเด็กหญิงจันจิราภักดี หมู่ สอง ตำบลบ้านตูน อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช และบ้านเด็กหญิงบุญสิตาแก่นแก้ว หมู่ สาม ตำบลท่าประจะ อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ จากนั้นเวลา สิบนาฬิกา มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ ห้องประชุมปิยวัฒนา ในเวลา สิบสามนาฬิกา นายอำพลเพ็ญตการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประเมินผลและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านชะอวด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ห้องประชุมปิยวัฒนา ในวันนี้ครูเบญจวรรณ ณ นคร ครูปรีดาคงแก้ว ครูจินตพร เยาวดำ และครูอุสมาน มือลี เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การให้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในโครงการ Team for Integration ณ โรงแรมปุระนคร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โรงเรียนบ้านชะอวด ขอขอบคุณร้านสติกเกอร์ชะอวด โดยคุณนิติ รุ่งเรืองผล จัดทำป้ายไวนิลมาตรการโควิด สิบเก้า มาบริจาคแก่โรงเรียนบ้านชะอวดครับ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพ พันห้าร้อยหกสิบสาม มีการมอบทุนการศึกษาประชุมครูและบุคลากรประจำเดือนมิถุนาครับ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกา คุณไพบูลย์ถาวร อดีตครูโรงเรียนบ้านชะอวด มอบทุนการศึกษาจำนวนเงิน ห้าพัน บาท โดยมีคุณครูถนอมรัตนมณี เป็นตัวแทนรับมอบ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกา มีการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายประพันธ์โชค เสนาชู พยาบาลวิชาชีพ ชำนาญการโรงพยาบาลชะอวด ให้คำแนะนำการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ณ ห้องประชุมปิยวัฒนา ในเวลา สิบห้านาฬิกา นายอำพลเพ็ญตการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมเคารพศพคุณแม่สุชาแก้วหนัน มารดาของว่าที่ร้อยตรีชัยแก้วหนัน ครูโรงเรียนบ้านชะอวด ณ บ้านคลองเต็ง ตำบลนาท่ามเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดตรัง และในวันเดียวกันนี้ สาธารณสุขอำเภอชะอวด ได้มอบแอลกอฮอล์ล้างมือ ให้กับโรงเรียนบ้านชะอวด วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านชะอวดเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เช้าวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้บริหารและคณะครูร่วมต้อนรับนักเรียนในวันเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีการตั้งจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และมีสัญลักษณ์ผ่านจุดคัดกรองสำหรับนักเรียน ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า จากนั้นนายอำพลเพ็ญตการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เก้า และและพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเปิดภาคเรียน จากนั้นพบปะนักเรียนในกิจกรรมหน้าเสาธง และมีการแนะนำพี่ๆนักศึกษาฝึกสอน มาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับ และยังมีพี่ๆนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูอีกสี่ท่าน ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้บริหารออกเยี่ยมห้องเรียนติดตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ระดับห้องเรียน โดยตลอดทั้งวันคณะครูติดตามดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้กรมปศุสัตว์อำเภอชะอวดเข้ามาตรวจเช็คและให้คำแนะนำสำหรับนมโรงเรียน คุณครูกันตพร ปานมาบริจาคแมสผ้าให้นักเรียนชั้น ป สามทับสาม จำนวน ยี่สิบหก ชิ้น เพื่อสร้างความตระหนักในการป้องกันตนเองจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที มีการประชุมคณะครูและบุคลากรกลุ่มงานบริหารทั่วไปครับ วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนสายชั้นอนุบาล เช้าวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้บริหารและคณะครูร่วมต้อนรับนักเรียน โดยมีการตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และมีสัญลักษณ์ผ่านจุดคัดกรองสำหรับนักเรียน ตามมาตรการป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า เวลา สิบสามนาฬิกา มีการประชุมผู้ปกครอง นักเรียนสายชั้นอนุบาล และมอบค่าเครื่องแบบนักเรียน ในวันนี้นายประสงค์ นิ่มเรือง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านชะอวด นายอำพลเพ็ญตการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด นายสมใจทักษิณ นางปานจันทร์คงแก้ว เยี่ยมอาการป่วย และให้กำลังใจนายเล็ก สุขนวรัตน์ กรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านชะอวดครับ วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนสายชั้น ป สอง ครับ เช้าวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้บริหารคณะครูร่วมต้อนรับนักเรียน โดยมีการตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และมีสัญลักษณ์ผ่านจุดคัดกรองสำหรับนักเรียน ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จากนั้นคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดคุณครูมาลีสองเมืองครับ จากนั้นผู้บริหารคณะครูและนักเรียนสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนณวัดศรีมาประสิทธิ์และสายชั้นประถมศึกษาปีที่หกณวัดหมื่นระงับรังสรรค์ เวลา สิบสามนาฬิกา นายอำพลเพ็ญตการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด ประชุมผู้ปกครอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง และมีการมอบค่าเครื่องแบบนักเรียนครับ เวลา สิบแปดนาฬิกา ผู้บริหารคณะครูและบุคลากร โรงเรียนบ้านชะอวด ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม และบำเพ็ญกุศล ศพคุณแม่สุชา แก้วหนัน มารดาของคุณครูชัยแก้วหนัน หัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการโรงเรียนบ้านชะอวด ณ บ้านคลองเต็ง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ทางรายการ BCU News on ที วี และผมในนามตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านชะอวด ขอแสดงความเสียใจและขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูชัยแก้วหนันด้วยครับ ท่านผู้ชมครับ ตลอดทั้งสัปดาห์โรงเรียนบ้านชะอวดมีข่าวสารความเคลื่อนไหวมากมายครับ และในสัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารเรื่องใดบ้าง ขอเรียนเชิญนายอำพลเพ็ญตการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด พบปะกับทุกคนครับ ในช่วงตรงถึงครูรู้ถึงผู้ปกครองสนองการเรียนรู้ถึงศิษย์เชิญครับ
สวัสดีครับ พี่น้องคุณครู บุคลากร และผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ก็เป็นโอกาสอันสำคัญอีกวันหนึ่งครับที่โรงเรียนบ้านชะอวดนะครับโดยรายการ BCU News นะครับตรงถึงครูรู้ถึงผู้ปกครองสนองการเรียนรู้ถึงศิษย์ครับ ก็ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุย กับบรรดาพี่น้องคุณครู และผู้ปกครองนะครับ วันนี้ก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งครับในความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องคุณครูบุคลากรและผู้ปกครองครับที่ได้ช่วยกันเตรียมความพร้อมในวันเปิดเรียนวันแรกของเรา เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับที่ทำให้ วันเปิดเรียนวันแรกเป็นวันที่มีความพร้อมมากที่สุดครับเป็นวันที่นักเรียนได้รับความอบอุ่นจากบรรดาคุณครูจากอ้อมอกของผู้ปกครองสู่อ้อมกอดของคุณครูนะครับผมได้มีโอกาสไปเยี่ยม สายชั้นต่างๆครับ ก็ปรากฏว่าเป็นที่น่าชื่นชมเป็นอย่างสูงยิ่งครับที่แต่ละสายชั้นได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ ซึ่งเป็นไปตามมาตรการ ที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดเอาไว้ครับเป็นไปตามมาตรการที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตเขตสามนะครับได้กำหนดแนวทางเอาไว้ให้ถือปฏิบัติ คุณครูก็ได้เตรียมความพร้อมและถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจึงทำให้ วันแรกนะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมวันที่สองกรกฎาคมซึ่งเป็นวันเปิดเรียนของเราเนี่ยทำให้การจัดการเรียนการสอน ออนไซต์เป็นไปตามปกติดีมากเลยครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับความร่วมไม้ร่วมมือที่พี่น้องคุณครูบุคลากรนะครับที่มีจิตวิญญาณความเป็นครู ผู้ปกครองที่เอาใจใส่ลูกหลานของเราเพื่ออนาคตของบ้านเมืองต่อไปครับ วันนี้ครับผมมีข่าวสาร ที่จะบอกกล่าวกับบรรดาพี่น้องคุณครูผู้ปกครองครับในเรื่องราวที่เกี่ยวกับแนวนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาครับของโรงเรียนบ้านชะอวดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเป็นปีแห่งการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านชะอวดนะครับให้ได้ตามมาตรฐานสากลนะครับก็อยากจะกราบเรียนว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนำโดยท่านประสงค์นิ่มเรืองครับได้จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและมีมตินะครับเห็นชอบแผนปฏิบัติ แผนปฏิบัติงานประจำปีครับ แผนปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่ง ปีนี้นะครับเราได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่สิบด้านการศึกษาครับมาเป็นกรอบในการพัฒนาคุณภาพการศึกษามาเป็นกรอบในการจัดการศึกษานะครับ ก็มีอยู่สี่ประการครับ ประการแรกก็ต้องการสร้างทัศนคติที่ถูกต้องให้เกิดกับลูกนักเรียน ประการที่สองต้องการสร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งให้กับลูกนักเรียนนะครับประการที่สามต้องการสร้างต้องการสร้างอาชีพการมีงานทำนะครับให้กับบรรดาลูกนักเรียนเยาวชนนะครับและประการที่สี่ต้องการสร้างความเป็นพลเมืองที่ดีให้กับลูกนักเรียนทุกคนครับ อันนี้เป็นการน้อมนำนะครับพระบรมราโชบาย แห่งพระองค์ท่านเนี่ยมาสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาครับ ก็นโยบายสำคัญนะครับอีกประการหนึ่งก็คือว่า น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนครับตรงนี้ได้กำหนดเอาไว้นะครับในพันธกิจในวิสัยทัศน์ของโรงเรียน เพราะว่าศาสตร์พระราชาเนี่ยในเรื่องของการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาส่วนหนึ่งแล้วก็ การน้อมนำศาสตร์พระราชาขององค์พระบรมชนกาธิเบศรนะครับที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเนี่ยมาปรับใช้นะครับ ประการนโยบายประการที่สองครับพัฒนาคุณภาพ การศึกษาให้ได้ตามมาตรฐานนะครับมาตรฐานการศึกษาเนี่ยได้กำหนดเอาไว้ในด้านคุณภาพผู้เรียนด้านการบริหารและการจัดการศึกษานะครับด้านอัตลักษณ์ของสถานศึกษา สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นธงที่ทุกฝ่ายทุกคนพี่น้องคุณครูครับผู้ปกครองครับที่เราจะต้องจัดการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานเพราะฉะนั้นมาตรฐานเนี่ย จะเหมือนกับเส้นชัยของเราในการจัดการศึกษานะครับ นโยบายต่อไปครับ เสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมายครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปฐมวัย กลุ่มประถมศึกษากลุ่มเด็กด้อยโอกาสเด็กความสามารถพิเศษครับเราพยายามที่จะ เสริมสร้างโอกาสให้เกิดความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำครับสิ่งนี้สำคัญมากรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายสำคัญที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นเราก็นำมากำหนดเป็นนโยบายโรงเรียนนะครับ นโยบายต่อไปครับเสริมสร้างประสิทธิภาพการบริหารจัดการที่เข้มแข็งครับ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ใช้การมีส่วนร่วมจากคณะกรรมการสถานศึกษาและสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนบ้านชะอวดนะครับเป็นสถาบัน ที่จะนำพาการศึกษาของเราหรือว่าขับเคลื่อนการศึกษาของเราเนี่ยนะครับให้ไปสู่เป้าหมายให้ไปสู่มาตรฐานที่กำหนดไว้ในตามข้อหนึ่งนะครับ ต่อไปครับ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นมืออาชีพครับ คุณครูครับวันนี้ ครูมืออาชีพเนี่ย คือครูที่มีจิตวิญญาณ ความเป็นครูคู่กันไปกับ เทคนิควิธีการในการถ่ายทอดการจัดการเรียนการสอนไปยังลูกศิษย์นะครับ คุณสมบัติของคุณครูมืออาชีพเนี่ย ก็อยู่ในตัวของพี่น้องคุณครูบุคลากรทุกคนแหละนะครับเราได้ร่ำเรียนกันมา ตั้งแต่ระดับ ปริญญาตรีปริญญาโทนะครับ เอาหลักการแนวคิดทฤษฎีแล้วประสบการณ์ต่างๆที่ได้ปฏิบัติมาเราถอดบทเรียนร่วมกันเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของการจัดการศึกษาให้กับลูกศิษย์ของเรา เพราะฉะนั้น ครูมืออาชีพเนี่ยจึงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย นะครับ นั้นทักษะสำคัญที่คุณครูมืออาชีพจะต้องนำมาใช้ หรือคุณลักษณะสำคัญที่คุณครูมืออาชีพจะต้องนำมาใช้ นะครับก็ พี่น้องคุณครูทุกคนครับบุคลากรทุกคน เรื่องของการพัฒนาครูจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะครับ เรื่องต่อไปครับพัฒนาแหล่งเรียนรู้สื่อการเรียนและเทคโนโลยีใหม่นำมาใช้ในการจัดการศึกษาครับ แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนบ้านชะอวดครับ ได้วิเคราะห์ แล้วก็จัดทำขึ้นจัดทำขึ้นสร้างขึ้นนะครับเพื่อให้ครอบคลุมสาระการเรียนรู้นะครับให้ครอบคลุมสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ เช่นในเรื่องของสนามสนามเด็กเล่นสื่อการเรียนห้องปฏิบัติการนะครับบริเวณห้องเรียนอาคารเรียนต่างๆนะครับ สื่อการเรียนเนี่ย ก็จะต้องมีครบครันคุณครูครับสื่อการเรียนเนี่ยจะปรากฏอยู่ในแผนจัดการเรียนรู้ซึ่งแผนจัดการเรียนรู้เนี่ยจะบอกเราว่า วันหนึ่งหนึ่งเนี่ย คาบแต่ละคาบเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้สื่อการเรียนอะไรอุปกรณ์การสอนอะไรเพราะงั้นสำคัญคือคุณครูก็จะต้องใช้สื่อการเรียนประกอบการจัดการเรียนการสอนเพื่อที่จะให้ลูกนักเรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ที่เข้าใจอย่างง่ายแล้วก็เป็นกระบวนการแล้วก็สามารถที่จะนำไปสร้างองค์ความรู้ของตนเองได้ เทคโนโลยีใหม่ครับ เทคโนโลยีใหม่นี่วันนี้นี่โดยเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์โรงเรียนของเราก็มีการดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาห้องคอมพิวเตอร์ห้องปฏิบัติการต่างๆให้สามารถที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาระบบการเรียนการสอนและระบบการบริหารจัดการระบบการนิเทศนะครับที่ครอบคลุมทุกภารกิจทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ ต่อไปนโยบายสุดท้ายนะครับพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาทางไกลและการปรับตัวในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นโยบายนี้เป็นนโยบาย ของเราที่ต้องการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ย เกิดการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากว่าการเรียนรู้ ของเป็นการพัฒนาชีวิตในรอบด้าน โควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นปัญหาของโลกเป็นปัญหาของประเทศเป็นปัญหาของชีวิตที่เด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยเขาจะต้องเรียนรู้ร่วมกับคุณครูของเขา ที่จะหาแนวทางในการป้องกันและแก้ปัญหาเพื่อที่จะ ให้ก้าวข้ามปัญหาวิกฤตนี้ไปอย่างสันติสุขครับตรงนี้เป็นนโยบายที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับ ต่อไปครับที่อยากจะกราบเรียนวันนี้กับพี่น้องคุณครูบุคลากรและผู้ปกครองครับก็คือเรื่องของ สาระสำคัญในแผนปฏิบัติการที่ได้รับความเห็นชอบ จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็คือเรื่องของอัตลักษณ์นักเรียนครับ อัตลักษณ์นักเรียนเนี่ยกำหนดเอาไว้ในปีนี้ว่า ความรู้ดี มีคุณธรรม ผู้นำทางวิชาการสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษเป็นมิตรสิ่งแวดล้อม สาระสำคัญก็คือหมายถึงว่า เราต้องการจะปลูกฝังความดี ความเก่ง นะครับแล้วก็การสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสภาพแวดล้อมในเรื่องของการรักษาความสะอาด ของอาคารสถานที่บริเวณแล้วก็ครัวเรือนของนักเรียน ให้เป็นอัตลักษณ์ที่ติดตัวนักเรียนทุกคนนะครับ อีกประการหนึ่งครับคือเอกลักษณ์ของโรงเรียน เอกลักษณ์ของโรงเรียนเนี่ยได้กำหนดไว้ว่าสะอาด ระบบดีมีมาตรฐานยึดมั่นธรรมาภิบาลสืบสานความเป็นไทย สาระสำคัญในส่วนนี้ก็คือว่าโรงเรียนทุกห้อง ทุกห้องเรียนทุกห้องปฏิบัติการทุกอาคารเรียนต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดต้องปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยรู้จักรักษาความสะอาดวิธีการทำความสะอาดของอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อม ระบบดีการทำงานทุกกอบกายในทุกกลุ่มงานต้องมีระบบ แล้วก็ขับเคลื่อนไปตามระบบนะครับ มาตรฐานมีมาตรฐาน คือต้องนำมาตรฐานเป็นธงมาตรฐานเป็นเส้นชัยนะครับเพื่อที่จะได้จะได้ตรวจสอบว่า เรานี่จัดการศึกษา นะครับสอดคล้องกันทุกระดับเพราะว่ามาตรฐานเนี่ยมีตั้งแต่ระดับชาตินะครับระดับสากล ระดับเขตระดับโรงเรียนเพราะฉะนั้นมาตรฐานเนี่ยต้องสอดคล้องกันทุกระดับนะครับเป็นไปตามนโยบายของทุกระดับนั่นเอง ยึดมั่นธรรมาภิบาลซึ่งเป็นหลักสำคัญมากครับตั้งแต่หลักของกฎหมายนะครับหลักของคุณธรรมจริยธรรมหลักของความรับผิดชอบนะครับหลักของการมีส่วนร่วมหลักของความโปร่งใสหลักของความคุ้มค่าสิ่งเหล่านี้ครับต้องเป็น เหมือนกับว่าต้องกำหนดให้มีขึ้นในองค์กรของเราแล้วก็ อยู่กับองค์กรแห่งนี้ไปตลอดครับ ประการต่อไปครับสืบสานความเป็นไทยอันนี้ก็สำคัญความเป็นไทยมีมาแต่ช้านานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องของการใช้ภาษาในเรื่องของการแต่งกายนะครับ ในเรื่องของพฤติกรรมการแสดงออกถึงความเป็นคนไทยอันนี้ก็สำคัญก็อยากจะกราบเรียนว่าในส่วนตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนนะครับก้าวไกลเทคโนโลยีตรงนี้เป็น แนวทางการจัดการศึกษาเป็นสื่อ นะครับสื่อใหม่ที่โรงเรียนเนี่ย ต้องการที่จะให้เทคโนโลยีเนี่ยอยู่ คู่กับการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาของบ้านชะอวดนะครับวันนี้อย่างเช่น บี ซี ยู New เนี่ยถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งของการใช้ เทคโนโลยีทางการศึกษาทางไกลหรือว่าการใช้สื่อที่ทันสมัยของเราออกไปสู่สังคมออกไปถึงผู้ปกครองนะครับ ต่อไปครับ คำขวัญโรงเรียนครับ กำหนดเอาไว้ว่านักเรียนเก่งดีครูมีคุณธรรมนำการพัฒนาสถานศึกษาต้นแบบนะครับ นักเรียนเก่งดีก็คือเป้าหมายหลักของการศึกษา ความเป็นคนเก่งคนดี ครูมีคุณธรรมองค์ประกอบที่สำคัญมากที่จะขับเคลื่อนให้เด็กเรียนเก่งดีได้เนี่ยครูต้องมีคุณธรรมนะครับประจำใจครูต้องมีจิตวิญญาณความเป็นครูนำการพัฒนาครับคือการพัฒนาเนี่ยต้องมีขีดความสามารถในการพัฒนาที่จะอยู่ในโลกแห่งการแข่งขันเพราะฉะนั้นวันนี้นี่ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเนี่ยต้องเป็นไปอย่างรอบด้านนะครับต้องเป็นไปอย่างรอบด้าน เพราะฉะนั้นการพัฒนาเนี่ยต้องเกิดจากคุณครูที่มีคุณธรรมแล้วก็ต้องไปสู่เป้าหมายความเก่งความดีของลูกนักเรียนสุดท้ายก็คือสถานศึกษาของเราเนี่ยจะ ดำรงองค์กรเป็นสถานศึกษาต้นแบบครับ ปีนี้ สองพันห้าร้อย เมื่อปี สองพันห้าร้ หกสิบสอง เราได้รับการคัดเลือกนะครับจากคณะกรรมการให้เป็นโรงเรียน ที่เข้ารับรางวัลพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ก่อนหน้านั้นเราก็มี ความเป็นต้นแบบในเรื่องของโรงเรียนรอบรู้สุขภาพดีมีความสุขนะครับโรงเรียนปลอดอบายมุขและสิ่งเสพติดโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพโรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาปฐมวัยโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์โรงเรียนต้นแบบสเต็มศึกษาเป็นต้น คำว่าโรงเรียนต้นแบบนี้ก็คือว่าเป็นต้นแบบในการพัฒนาเป็นต้นแบบในการนำทางวิชาการของสถานศึกษาที่จะนำทางวิชาการไปสู่ ความเป็นสถานศึกษาต้นแบบทั้งในส่วนของระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด ระดับประเทศต่อไป นะครับวันนี้ผมก็ ถือโอกาสพบปะกับพี่น้องคุณครูบุคลากรและผู้ปกครองนะครับ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนในการรวมพลัง สร้างการศึกษาหรือเป็นการรวมพลังสร้างชาติด้วยการศึกษาด้วยฝีมือของเรานะครับ ก็คิดว่าเป็นภารกิจของทุกภาคส่วนในสังคมนี้การศึกษาก็คือการจัดระบบเพื่อการพัฒนา เยาวชนโดยอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนในสังคมนะครับผมต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกภาคส่วนในสังคมครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปิดท้ายรายการวันนี้ด้วยการแนะนำคุณครูโรงเรียนบ้านชะอวดครับ
สวัสดีค่ะ ครูสวยสิริโสภาประไมพิมพ์ ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับห้าสังกัดกลุ่มงานบริหารงานทั่วไปค่ะ
และนี่คือทั้งหมดใน BCU News on ที วี ตรงถึงครูรู้ถึงผู้ปกครอง สนองการเรียนรู้ถึงศิษย์ประจำสัปดาห์นี้ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ผ่านทาง Facebook โรงเรียนบ้านชะอวด ชมย้อนหลังได้ที่ YouTube ของโรงเรียนบ้านชะอวดครับ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารทางการศึกษากับสถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการ โรงเรียนบ้านชะอวดได้ใหม่ครั้งหน้า วันนี้ผมเด็กชายธนดล นนคร และทีมงาน สวัสดีครับ